สามสิบสาม แล้วสระเหรอ
ชนะมีสามเก้า
สระมีกี่ประเภท
สองประเภท
สองประเภท
สระลอยกับสระ
สระลอยกับ
เดี่ยว
สระเดียว
สระเดียว
สระ
สระผสม
มีสระถ้าตัวจริงๆจะมีแค่สองสระเดียวสระลอยแต่ว่าเมื่อเทียบกับภาษาไทยเนี่ยจะเป็นสระผสมเข้ามาแถมไม่เกลือไม่เกลืออย่างนั้นนะ อันนี้คืออักขระ เปิ้นจะมาอ้างว่า อักษรในบทนี้ตัวเมืองนะก็เป็นอักขระ ไม่ใช่อักษรอักษรนี่เป็น กำไทย ที่นี่ สระ ภาษาไทยห้องสระแต่ถ้ากำเมืองเป็นห้องอย่าง
ไม่
อ่าไม่ อ่าเป็นห้องว่าไม่ นี่เป็นการทบทวนก่อนเนาะ เพื่อการลืม เนี่ยที่นี่ ถ้าวรรณยุกต์เหรอ
ทำได้ยังครับ
วรรณยุกต์นี่เป็นเป็นห้องอย่าง ไม่เหมือนกันเนาะมีกี่ประเภท
มีสองประเภท
อ่ามีแค่สอง
ไม่เยาะก็ไม่สั้น
อ่าไม่เอกเป็นห้องไม่
ไม่เยอะ
ไม่หยอ ไม่หยอก็คือจัดลงมาอ่ะ ไม่ซัดก็คือ ขีด แต่ถ้าเมื่อใด ไม่ซัดมีสองตัวนั่นหมายถึง ไม่หันอากาศกับ ไม่โถ ส่วนใหญ่จะเป็นการ อ่าอันนี้ทบทวนกันเนาะแล้วทีนี้เขาจะหันได้ว่ามันจะได้ว่ามีแค่สองไม่ ไม่ตรีมีไหน
สี่
เพราะว่าตัวเมืองมี เสียงตรีอยู่แล้ว คือตัวที่เป็นอย่างของวรรค
สามสาม
ตัวที่สามของวรรคนะคือหนึ่งวรรคจะมีห้าตัวเนาะกะขะกะ ขะงะ จะชะจะ ชะญะคือตัวที่สามเนี่ยจะเป็นเสียงตรีอยู่แล้ว แล้วจัตวาเรามีไหน
อันแรกนะครับ แถวที่หนึ่ง
เพราะตัวเมืองนี่มีเสียง จัตวากับเสียงตรีอยู่ในตัวแล้วก็คือเสียง ตัว ตัวแรก ของวรรคจะเป็นเสียง
กับ
เสียงจัตวา
กับตัว
อย่างนี้เป็นต้น นะจะได้นี่คือเขามาทบทวนกันก่อนนอกที่นี่ ที่มันมีแถมอันหนึ่งก็คือ สระเรานี่เนี่ยมันมีสระเพิ่มเติมขึ้นมาคิดว่ามึงท่านอาจารย์พระครูพิพัฒน์ก็คงจะได้อธิบายไปแล้วฟัง แต่วันนี้เรามาทบทวนก่อนทบทวนก่อน ทีนี้มันมีไม้แถมไม้หนึ่งก็คือสระที่เขาว่าตะกี้เนี่ยที่มันมีอยู่สองตัว ตัวนี้เป็นห้องไม้อย่างนี้
กา ไม่กา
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 อ่า อันนี้ไม่กาป้อมนี่ไม่กาโว่ง
กาโว
หรือละโฮงเอ้ยคนเขาจะห้องไม่กาโว่งหรือละโฮงอะ
กาโว
ไม่กาโว่งมักจะเขียนติดกับ อักขระตัวหยัง
กะ กะ
ตัว
กะ
ตัวกะหรือตัวกะ
กะ
กะ แล้วก็ตัว
บะ
ตัวบ้าเหรอ
วะ
ตัวยังแถม
วะ
ตัวมนๆเนี่ย
วะ
ตัวว่า
อืม
แล้วก็ไม่กาโว่งเนี่ยจะเขียนได้อยู่สองอย่างถ้าเมืองแปรเนี่ยพระเจ้าโค้งโว่งลงมาลุ่มนะนี่เมืองแปรมันหนาหนาที่นี่นะ
อืม
ถ้าเชียงใหม่เชียงไฮ้เขาส่วนมากจะเขียนสั้นๆเนี่ย
ตัวเหรอ
อ่านี่ นี่เป็นห้องว่าตัวตะเนาะตัวนี้นะตัวตะ นี่นะ ถ้าหากว่าภาษาไม่กาโว่งเขียนไปมันจังผิดถ้าอย่างคาถาเป็นปะเกาคนปะเกาเป็นเขียนคาถาไอ้เนาะ จะเขียนก็มาว้าเนี่ยถ้าเขียนเกิดมาเขียนติดกันไม่มีหาเขาจะมาอ่านเป็นว้าสักคำมันเขียนไว้กลายเป็นอย่างนี้
ตะ
ตะหรือตะ
กะ
ตะนะปะจึง เขียนเจอี น่านี่เป็นการทบทวนแสดงว่าเข้าใจกันละเข้าใจกันละ อ้าวทีนี้จะไปเริ่มถึงแม่ละ ไปถึงไปถึงแจไม่หรือยังวะนั่น ก็ถึงจ้ะ
กำลังแจก
เริ่มแล้วครับ
กำลังแจกครับโอเค
แจกถึงไหนก็ได้ ซึ่งแม่หยัง
ไล่ได้กับที่กี่นะครับ
ไม่เก๋า ไม่เก๋า
ที่กา
ไก่
อ๋อ
ที่กี่อย่างนั้นนะครับ
ไก่ไก่
ไปถึงไม่กวาวแล้วกะ
กากา
กบกักกากแล้วไปแล้วกะ
ยางครับ
อ๋อนี่สละอยู่กะ
ไล่ไล่ไล่ผันเสียงนะครับ
ไล่ผันเสียงอยู่กะ
ครับ
อ๋อ กำลังไปถึงผันเสียง กำลังมาถึง ตัดนี่กะ
แล้วก็
กะกาอีกะกำลังกำลังมาถึงตัดนี่ก็
อี อี
ถึงแล้วครับ
โอ้ย มันเขียนมาสี่ ประเดี๋ยวนี้ที่วันนั้นจะมาถึงกะกากิกีมูนี่มันก็ อ๋อเดี๋ยวมันจะได้จะได้ตัวหอยได้ถูก แต่มันก็มันจะตัวหอยบ่ถูก อ่า คือ คือตัวเนี้ยเป็นห้องว่าไม้เนาะที่ที่อู้กันเมื่อกี้นะสละถึงหมดเป็นห้องว่าไม้ แล้วมันจะได้บ่มีสละ เพราะหยัง
มัน
เพราะว่า อักขระแต่ละตัวมีเสียง อะอยู่ในตัวมันอยู่แล้วเยอะตัวอักษรอักขระเรานี่อยู่แล้วจึงบ่มีสระอะนะอย่างเช่นหันหันที่ปุ๊บเขาอ่านว่าเออมาละ จ้ะอ่านิมนต์นิมนต์
ลืมได้ยังไง
จะได้กำลัง กำลังจะต่อยาวเดียว นิมนต์นิมนต์
ได้ฟังแล้วเนาะฮะ
ครับ กำลังกำลังเข้าทวนครับนิมนต์เลยได้ละจังหวะพอดี พอดีสอนนั่นเขียนสอนงานวิจัยอยู่มันไม่คิดทันได้เท่าไหร่พี่นะอ่านิมนต์ครับ
อ่าเนื่องจากวันนี้
ตอนนี้ มอบมอบเพื่อตั้งอาจารย์ละ
เนื่องจากวันนี้ อ่าเป็นวันที่โรงเรียนของอาตมาเข้าปกติ เพราะว่าหยุดวันพระกับวันอาทิตย์